เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การปฏิรูปศาสนา สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาววนิดาโพทอง 2. นางสาววรกมลถึงแสง 3. นางสาวสุนิสาหิ่งงาม 4. นางสาวสุวิการนามงาม และ 5. ดิฉัน นางสาววารีธรรมพุทธาค่ะ
การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หมายถึง การเกิดใหม่ การนำเอาศิลปวิทยาการของกรีกโรมันมาศึกษาใหม่ ทำให้ศิลปวิทยาการกรีกโรมันเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง เป็นสมัยที่ชาวยุโรปเกิดความกระตือรือร้นสนใจอารยธรรมกรีกโรมัน จึงถือว่าเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่ชาวยุโรปมีสิทธิและเสรีภาพ ช่วงเวลานี้จึงถือว่าเป็นกระบวนการขั้นสุดท้ายที่จะปลดปล่อยยุโรปจากสังคมในยุคกลาง ที่เคยถูกจำกัดโดยกฎเกณฑ์และข้อบังคับของคริสตศาสนา ที่เป็นสาเหตุและความเป็นมาของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ศิลปวิทยาการเริ่มต้นในราวคริสตศตวรรษที่ 14 และสิ้นสุดลงในกึ่งกลางคริสตศตวรรษที่ 17 ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของประวัติศาสตร์สมัยกลางและสมัยใหม่ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเริ่มขึ้นที่นครรัฐต่างๆ บนคาบสมุทรอิตาลีซึ่งมีความมั่งคั่งและร่ำรวยจากการค้าขาย ต่อมาจึงแพร่หลายไปสู่บริเวณอื่นๆในยุโรป สาเหตุและความเป็นมาของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การขยายตัวทางการค้าทำให้พ่อค้าชาวยุโรปและบรรดาเจ้าผู้ครองนครในนครรัฐอิตาลีมีความมั่งคั่งขึ้น เช่น เมืองฟลอเรนซ์ เมืองมิลาน หันมาสนใจศิลปะและวิทยาการความเจริญในด้านต่างๆ ประกอบกับที่ตั้งของนครรัฐในอิตาลีเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันตะวันตกมาก่อน ทำให้นักปราชญ์และศิลปินต่างๆในอิตาลีจึงให้ความสนใจศิลปะและวิทยาการของโรมัน ความเจริญทางเศรษฐกิจและการเกิดรัฐชาติในปลายยุคกลางทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ด้านองค์กรทางการเมือง องค์กรทางเศรษฐกิจ ซึ่งต้องใช้ความรู้ความสามารถมาบริหารจัดการ การศึกษาแบบเดิมเน้นปรัชญาทางศาสนาและสังคมในระบบฟิวดัล จึงไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้ ดังนั้นนักปราชญ์สาขาต่างๆ จึงหันมาศึกษาอารยธรรมกรีกและโรมัน เช่น นักกฎหมายศึกษากฎหมายโรมันโบราณ ซึ่งนำมาใช้ในการพิพากษาคดีทางการค้า นักรัฐศาสตร์ศึกษาตำราทางการเมือง เพื่อนำมาใช้ในการทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมทั้งนักประวัติศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ ก็ค้นหาความจริงและสนใจศึกษาอารยธรรมกรีกโรมันเช่นกัน ทัศนคติของชาวยุโรปในช่วงปลายสมัยกลางต่อการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากการที่เคร่งครัดต่อคำสั่งสอนทางคริสตศาสนา มุ่งแสวงหาความสุขในโลกหน้า หาทางพ้นจากบาป และปฏิบัติทุกอย่างเพื่อเสริมสร้างกุศลให้แก่ตนเอง ได้เปลี่ยนแปลงการมองโลกในแง่ดี และเบื่อหน่ายกับระเบียบสังคมที่เข้มงวด กวดขันของคริสตจักร รวมทั้งมีอคติต่อการกระทำมิชอบของพวกพระ จึงหันไปสนใจผลงานสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ของมนุษยชาติ และเห็นว่ามนุษย์สามารถพัฒนาตนเองให้ดีและมีคุณค่าขึ้นได้ ซึ่งแนวคิดดังกล่าวเป็นที่มาของแนวคิดแบบมนุษยนิยม ที่สนใจโลกปัจจุบันมากกว่าหนทางมุ่งหน้าไปสู่สวรรค์ดังเช่นเคย การล่มสลายของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออก ถูกพวกมุสลิมเติร์กยึดครองในค.ศ. 1453 ทำให้วิทยาการแขนงต่างๆ ที่จักรวรรดิไบเซนไทน์สืบทอดไว้หลั่งไหลคืนสู่ยุโรปตะวันตก
ความเจริญในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเป็นการศึกษาอารยธรรมกรีกโรมัน ทั้งด้านวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม และวิทยาการด้านต่างๆ โดยให้ความสำคัญของมนุษย์กับการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบัน ที่เรียกว่ามนุษยนิยม โดยผู้ที่มีความคิดความเชื่อเช่นนี้ เรียกตนเองว่านักมนุษยนิยม ซึ่งได้พยายามปลดเปลื้องตนเองจากการครอบงำของคริสตจักรและระบบฟิวดัล ลักษณะที่ให้ความสำคัญของความเจริญในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ คือถึงแม้จะเป็นความสนใจศึกษาความรู้จากอารยธรรมกรีกโรมัน แต่ก็ไม่ใช่การลอกเลียนแบบ จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือการศึกษาความรู้เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา ผลงานที่สำคัญก็จะได้แก่ 1. วรรณคดีประเภทคลาสสิก นักมนุษยนิยมที่กระตุ้นจินตนาการของชาวยุโรปให้มาสนใจงานวรรณคดีและปรัชญา ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งมนุษยนิยมนั่นก็คือ ฟรานเซสโก ผู้ซึ่งชี้ความงดงามของภาษาละตินและการใช้ภาษาละตินให้ถูกต้อง ผู้ที่สนใจและนิยมงานเขียนวรรณคดีประเภทคลาสสิก จะค้นคว้าศึกษางานของปราชญ์สมัยโรมันตามห้องสมุดของวัด และโบสถ์วิหารในยุโรป แล้วนำมาคัดลอก รวมทั้งนำวรรณคดีและแนวคิดของปรัชญากรีกมาแปลเป็นภาษาละตินเผยแพร่ทั่วไป นอกจากนี้ยังมีผลงานของนิโคโล มาเคียเวลลี เรื่องเจ้าผู้ครองนคร เดอะปรินซ์ กล่าวถึงลักษณะการเป็นผู้ปกครองรัฐที่ดี เซอร์ทอมัส มอร์ เขียนเรื่องยูโทเปีย กล่าวถึงเมืองในอุดมคติที่ปราศจากความเลวร้าย ซึ่งผลงานของนักมนุษยนิยมเหล่านี้นำไปสู่การต่อต้านการปกครองและวิธีปฏิบัติของคริสตจักรที่ขัดต่อคัมภีร์ไบเบิล ส่งผลทำให้เกิดการปฏิรูปศาสนาขึ้นในปีคริสตศักราช 1517 ส่วนงานวรรณกรรมที่เป็นบทละคร นักประพันธ์ที่สำคัญก็คือ วิลเลียม เชกสเปียร์ ซึ่งเขียนบทละครที่มีชื่อเสียงอย่างโรมิโอและจูเลียต และเวนิสวานิช
2. ศิลปกรรม ในยุคกลางศิลปกรรมที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคริสตศาสนา โดยเฉพาะทำให้ไม่สามารถถ่ายทอดจินตนาการอย่างเสรีได้ ผลงานส่วนใหญ่จึงขาดชีวิตชีวา แต่ศิลปกรรมในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยานิยม งานศิลปะของกรีกโรมันที่เป็นธรรมชาติ จึงให้ความสนใจความสวยงามในสรีระของมนุษย์ มิติของภาพ สี และแสงในงานประติมากรรมและจิตรกรรมให้สมจริง สมดุล และกลมกลืนสอดคล้องมากขึ้น ศิลปินที่สำคัญได้แก่ ไมเคิลแองเจโล บูโอนาโรตี เป็นศิลปินที่มีผลงานทั้งด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม ผลงานประติมากรรมที่สำคัญและมีชื่อเสียงคือรูปสลักเดวิด เป็นชายหนุ่มเปลือยกาย และปิเอตา เป็นรูปสลักพระมารดากำลังประคองพระเยซูในอ้อมพระกร ส่วนผลงานจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงคือจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนไว้บนเพดาน และฝาผนังของโบสถ์ซิสติน ในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม ที่มีลักษณะงดงามมาก รูปทางซ้ายมือจะเป็นรูปสลักปิเอตา ส่วนภาพอันกลางจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังเขียนไว้บนเพดานและฝาผนังของโบสถ์ซิสตินในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ และรูปสุดท้ายคือรูปสลักเดวิด เลโอนาร์โด ดาวินชี เป็นศิลปินที่มีผลงานเป็นเลิศในสาขาต่างๆ ภาพเขียนที่มีชื่อเสียงคือภาพอาหารมื้อสุดท้าย ซึ่งเป็นภาพพระเยซูกับสาวกนั่งที่โต๊ะอาหาร ก่อนที่พระเยซูจะถูกนำไปตรึงไม้กางเขน และภาพโมนาลิซาเป็นภาพหญิงสาวที่มีรอยยิ้มปริศนากับบรรยากาศของธรรมชาติ ภาพซ้ายจะเป็นภาพอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู และภาพที่สองคือโมนาลิซาหญิงสาวยิ้มปริศนา ราฟาเอล เป็นจิตรกรที่วาดภาพเหมือนจริง ภาพที่มีชื่อเสียงคือภาพพระมารดาและพระบุตร พร้อมด้วยนักบุญจอห์น 3. ด้านวิทยาการความเจริญอื่น ๆ ด้านดาราศาสตร์ เป็นสาขาวิชาที่ชาวยุโรปสนใจกันมากในช่วงเวลานี้ นักดาราศาสตร์ที่สำคัญคือคอเปอร์นิคัส ได้เสนอทฤษฎีที่ขัดแย้งกับคำสอนของคริสตศาสนา โดยระบุว่าโลกไม่ได้แบนและไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่เป็นบริวารที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ด้านการพิมพ์ในช่วงสมัยนี้ได้มีการคิดค้นการพิมพ์ที่ใช้วิธีการเรียงตัวอักษรได้สำเร็จเป็นครั้งแรก โดยโยฮัน กูเตนเบิร์ก ชาวเมืองไมนซ์ในเยอรมนี ทำให้ราคาหนังสือถูกลงและเผยแพร่ไปได้อย่างกว้างขวาง
ผลของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ความสนใจในโลกปัจจุบัน ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ชาวยุโรปเนี่ยยังคงนับถือศรัทธาในพระเจ้า แต่จากการได้รับอิทธิพลจากแนวความคิดของมนุษย์นิยม ทำให้ชาวยุโรปเนี่ยมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันให้ดี และสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อความสุขและความมั่นคงให้แก่ตนเอง สะท้อนในงานศิลปกรรมต่างๆ ที่สร้างขึ้นเพื่อสนองความพึงพอใจของตนเอง เช่น สร้างบ้านเรือนอย่างวิจิตรสวยงาม การมีรูปปั้นประดับอาคารบ้านเรือน และการวาดภาพเหมือนของมนุษย์ ความต้องการแสวงหาความรู้ การที่มนุษย์ต้องการหาความรู้และความสะดวกสบายให้แก่ชีวิต ทำให้ต้องมีการคิดสร้างสรรค์ผลงานและวิทยาการต่างๆ ดังนั้นมนุษย์ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ จึงมีการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา การคิดค้น การทดลอง การพิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุผล เป็นผลให้วิทยาการด้านต่างๆ พัฒนามากขึ้น สภาพสังคมของมนุษย์ในสมัยนี้คือการตื่นตัวในการค้นหาความจริงของโลก ทำให้มนุษย์ต้องการแสวงหาความรู้และสำรวจดินแดนต่างๆ อันนำไปสู่การปฏิรูปศาสนา การสำรวจทางทะเล และการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ในเวลาต่อมา การปฏิรูปทางศาสนา การปฏิรูปทางศาสนานะคะ เกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 16 มีสาเหตุสำคัญมาจากความเสื่อมและความนิยมในผู้นำทางศาสนาและการเกิดแนวคิดใหม่เกี่ยวกับศาสนา เนื่องจากมีการศึกษาคัมภีร์ไบเบิลและแปลออกเป็นภาษาต่างๆ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่ง และภาษาเยอรมัน ทำให้คริสตศาสนิกชนมีความรู้ความเข้าใจใหม่ การปฏิรูปศาสนาจึงเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ โดยมีผู้นำการปฏิรูปหลายคนและใช้ชื่อแตกต่างกัน การปฏิรูปคริสตศาสนาหมายถึงขบวนการในยุโรปตะวันตกที่ปัจเจกชนและสถาบันต่างๆ แสดงความเห็นคัดค้านการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามหลักในคัมภีร์ไบเบิล การปฏิรูปเป็นไปอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดคริสตศาสนาในยุโรปได้แตกแยกเป็นสองนิกาย คือ โรมันคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ สาเหตุการปฏิรูปศาสนานะคะ 1. ประชาชนไม่พอใจสันตะปาปาที่กรุงโรม พระและบาทหลวงมีความเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือย หรูหรา ทั้งยังเรียกเก็บภาษีบำรุงศาสนาสูงขึ้น เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในคริสตจักรในกรุงโรม รวมทั้งการซื้อขายตำแหน่งของพวกบาทหลวง และความเสื่อมเสียในจริยวัตรของสันตะปาปาที่ครองอำนาจในคริสตศตวรรษที่ 15-16 2. เจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆ ในยุโรปต้องการเป็นอิสระจากคริสตจักรที่มีสันตะปาปาเป็นผู้ปกครอง และจากจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากสันตะปาปาเข้าไปยุ่งเกี่ยวและใช้อำนาจทางการเมือง 3. การศึกษาในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ทำให้ชาวยุโรปเห็นว่ามนุษย์สามารถทำความเข้าใจคัมภีร์ไบเบิลได้ด้วยตนเองมากกว่าที่จะผ่านพิธีกรรมของศาสนจักร 4. สันตะปาปาจูเลียสที่ 2 และสันตะปาปาลีโอที่ 1 ต้องการหาเงินในการก่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม จึงส่งคณะสมณทูตมาขายใบไถ่บาปในดินแดนเยอรมนี เนื่องจากเป็นแนวคิดของชาวคริสต์ว่าพระเป็นเจ้าส่งพระเยซูคริสต์มาช่วยให้มนุษย์พ้นจากบาป เรียกว่าการไถ่บาป ด้วยการเสียสละพระชนชีพ การไถ่บาปจะเป็นการเปิดทางให้มนุษย์ได้รับการอภัยโทษ และกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ได้อย่างถูกต้อง
การปฏิรูปศาสนา เริ่มต้นในดินแดนเยอรมันใน ค.ศ. 1517 เมื่อมาร์ติน ลูเทอร์ นักบวชชาวเยอรมัน และเป็นผู้สอนเทววิทยาสายคัมภีร์ แห่งมหาวิทยาลัยวิทเทนบวร์กในเยอรมันได้เขียนญัตติ 95 ข้อ คัดค้านการขายใบไถ่บาปติดไว้หน้ามหาวิหารแห่งเมืองวิทเทนบวร์ก ญัตติของเขาได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางในเยอรมัน แต่ผู้นำของคริสตจักรได้ลงโทษเขาโดยประกาศให้เขาเป็นบุคคลนอกศาสนา แต่เจ้าชายเฟรเดริก ผู้ปกครองแคว้นแซกโซนีได้ให้ความอุปถัมภ์ของเขาไว้ และให้เขาแปลคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษาเยอรมัน ทำให้ความรู้ด้านศาสนาแพร่หลายไปทั่ว มาร์ติน ลูเทอร์ ได้ก่อตั้งนิกายลูเทอร์ ซึ่งได้แพร่ขยายไปทั่วเยอรมนีและสแกนดิเนเวีย ในสวิตเซอร์แลนด์ได้เกิดการปฏิรูปศาสนาเช่นกัน โดยเริ่มจากอุลริค ชวิงลีชาวเยอรมัน ไฮนริช บูลลิงเจอร์ และจอห์น คาลวิน หรือกัลแวงชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิคาลวินที่แพร่หลายในสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และสกอตแลนด์ ในอังกฤษพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงขัดแย้งกับสันตะปาปา เรื่องการหย่าขาดกับพระมเหสีองค์เดิมของพระองค์ คือพระนางเจ้าแคทเธอรีนแห่งอารากอน เพื่ออภิเษกสมรสใหม่ พระองค์จึงได้อังกฤษแยกตัวศาสนาออกจากศาสนจักรที่กรุงโรม โดยแต่งตั้งสังฆราชแห่งแคนเทอร์บิรีขึ้นใหม่ ต่อมาใน ค.ศ. 1563 กษัตริย์อังกฤษทรงประกาศตั้งนิกายอังกฤษหรือนิกายแองกลิกัน โดยกษัตริย์อังกฤษเป็นประมุขของศาสนา นิกายนี้มีลักษณะเด่นคือ การยอมรับและรักษาพิธีกรรมต่างๆ ของนิกายโรมันคาทอลิก แต่ไม่ยอมนับถือสันตะปาปาที่กรุงโรม ในฝรั่งเศส ลัทธิคาลวินได้แพร่หลายในฝรั่งเศสในกลุ่มที่เรียกว่าพวกอูโกโนต์ ซึ่งถูกรัฐบาลปราบปรามอย่างหนักในคริสตศตวรรษที่ 16 การปฏิบัติได้แพร่ขยายจากเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ ฮอลแลนด์ และกลุ่มสแกนดิเนเวีย ไปยังประเทศอื่น ๆ ในยุโรป และมีการต่อต้านทุกแห่ง การต่อต้านรุนแรงเกิดขึ้นในฝรั่งเศส สเปน จนกลายเป็นสงครามศาสนา นิกายทางศาสนาที่เกิดขึ้นใหม่ในคริสตศตวรรษที่ 16 นี้คือ นิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งหมายถึงผู้คัดค้าน ซึ่งต่อมาได้แยกเป็นนิกายต่าง ๆ มากมาย เช่น นิกายลูเทอแรน นิกายรีฟอร์ม นิกายเพรสไบทีเรียน นิกายแองกลิกัน การปฏิรูปศาสนาของคริสตจักร เมื่อมีการปฏิรูปศาสนาในดินแดนต่าง ๆ นักบวชและชาวคริสต์บางคนได้รวมตัวกันต่อต้านและปฏิรูปตนเอง รวมทั้งชักชวนให้คริสตศาสนิกชนอื่น ๆ ทำตาม บางท่านมีผู้เลื่อมใสและยกย่องให้เป็นนักบุญ เช่น บริจิตแห่งสวีเดน และพวกปัญญาชน พยายามศึกษาเรื่องศาสนาและเผยแพร่สู่ประชาชน ซึ่งการปฏิรูปดังกล่าวเป็นการปฏิรูปจากคริสตศาสนิกชนเบื้องล่าง แต่เมื่อการปฏิรูปศาสนาลุกลามไปอย่างรวดเร็ว คริสตจักรจึงได้หาทางยับยั้งดังนี้ 1. การประชุมสังคายนาแห่งเทรนต์ ในระหว่าง ค.ศ. 1545 ถึง 1547 และ ค.ศ. 1562 ถึง 1563 เพื่อกำหนดระเบียบวินัยในคริสตจักร ยกเลิกการขายใบไถ่บาป และใช้ภาษาพื้นเมืองในการสอนศาสนา 2. การปรับปรุงระเบียบวินัยของนักบวช และตั้งคณะนักบวชเพื่อการปฏิรูป เช่น คณะเยซูอิต ตั้งขึ้นใน ค.ศ. 1534 เพื่อจัดตั้งโรงเรียนสอนศาสนา และเผยแพร่ศาสนาไปยังประเทศต่างๆ การปฏิรูปศาสนาของคริสตจักรทำให้เกิดมิชชันนารีจำนวนมาก เพื่อเผยแพร่คำสั่งสอนในโรมันคาทอลิกไปทั่วโลก ผลของการปฏิรูปการศาสนา คริสตจักรแบ่งออกเป็นสองนิกาย คือ โรมันคาทอลิก มีศูนย์กลางที่กรุงโรม มีสันตะปาปาเป็นประมุข และนิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งแยกเป็นนิกายต่างๆ ได้แก่ นิกายลูเทอแรน นิกายคาลวิน นิกายแองกลิกัน ส่วนนิกายออร์โธดอกซ์แยกตัวไปขึ้นกับสันปาปา ใน ค.ศ. 1045 โดยมีสังฆราชที่เรียกว่า พาทริเชตเป็นประมุข ซึ่งหมายถึงกรีซ รัสเซีย เซอร์เบีย โรมาเนีย บัลแกเรีย ทำให้ความเป็นเอกภาพทางศาสนาสิ้นสุดลง 2. เกิดการกระตุ้นให้ศึกษาหลักธรรมคริสตจักรศาสนามากยิ่งขึ้นในหมู่สามัญชน มีการเผยแพร่คริสตศาสนาไปยังดินแดนต่างๆ 3. เกิดกระแสนิยมในประเทศต่างๆ เนื่องจากนิกายโปรเตสแตนต์ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น และส่งเสริมให้อำนาจแก่ผู้ปกครองในท้องถิ่น เป็นตัวแทนของพระเจ้าในการปกครองประเทศ 4. เกิดสงครามศาสนาในยุโรปหลายครั้ง ส่งผลให้สถาบันกษัตริย์มีอำนาจเหนือคริสตจักรในที่สุด
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ